สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้กันมาได้ปรับหน้าดินนะครับผม เป็น แท็กซี่เลยนะครับหน้าดินปรับหน้าดินนะครับ เป็นตัวปรับหน้าดินนะครับผม มันมีสองมีสี่ระบบนะครับผมนี่ครับผมว่านี่นะเป็นตัวเป็นเขาเอิ้นระบบนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ครับหนึ่งนะครับผมสองนะครับสามนะครับผม แล้วก็สี่นะครับ เป็น เล็กครับเป็นเล็กใหญ่นะครับตัวนี้ครับสำหรับปรับแบบ ก้อนขี้ไถนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้แล้วเราปรับก็จะเป็นจังซี่นะครับ เป็น งามๆไปที่นะครับเป็น ปรับพื้นหน้าดินเลยนะครับ แต่ก่อนเป็นแบบนี้นะครับผมนี่เป็นก้อนขี้ไถจังซี่นะครับผม พี่น้อง นี่นะครับ นี่จะเป็น แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผม พี่น้อง ก้อนขี้ไถแบบนี้นะครับ ก็เป็นร่องเลยก็เป็นร่องจังซี่นะครับผมได้ปรับนะครับทางคุณผมก็ปรับนะคุณนะครับมาทางนี้ผมก็ปรับทางนี้นะครับ เห็นบอกครับมาซีตัวสุดท้ายมาซีคูดบักหน้านะครับ บักลึกๆนะครับผมลากเข้ามานะครับตัวสองก็สิปรับน้อยๆครับตัวสาม ตัวสองก็สิ ตัวสามนะครับตัวสองตัวนี้ นะครับสิเป็นตีตัวที่ดินแน่นๆนะครับดินเป็นก้อนนะครับให้เตะนะครับ เป็นจอห์นเดียร์คันเก่าครับผม คันเก่านะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกครับผม ตัวนี้ก็เป็นสลับพับนะครับ ตัวนี้เป็นสลับพับนะครับ พับขึ้นพับสากขึ้นเวลาเขาแล่นนำรถแล่นนำทางนะครับ มันจะมีไฮดรอลิกสายไฮดรอลิกอยู่4ตัวนะครับ นะครับผม สองเส้นนี้คือ สำหรับล้อนะครับล้อมันนะครับผม ล้อยกขึ้นยกลงนะครับว่าปรับหน่อยปรับไล่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวพับขึ้นพับลงนะครับคือตัวนี้นะครับผม นะครับ เป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็ขี้ไถนะครับ พูดนะครับก้อนขี้ไถครับเกินพี่น้องเอ้ย ครับรถจอเดีย คันเก่าคันเดิมนะครับ นี่นะครับพี่น้องนี่นะครับผม หมุนกุ๊บเลยนะครับ <laughs> ตัวปรับหน้าดินของมันนะครับ ถ้าเราจะ เฮ็ดมันปรับลึกก็ลึกได้นะครับลากตัวข้างหลังนะครับมันลากมาเลยนะครับตัวใหญ่ ตัวแรกก็เป็นตัวขูดนะครับปรับไปเป็นพักไผ่พักมันนะครับมาเลยครับสี่ระดับนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับวันนี้เรียบร้อยเป็นจังซี่นะครับ สิเรียบนะครับเรียบร้อยเลยนะครับมันต้น เอาปั๊บมันก็เป็นก้อนๆจังซี่นะครับเป็นพักเป็นพักจังซี่นะ ถ้าปรับแล้วมันก็สิเรียบจังซี่นะครับ นี่เลยนะครับผมเขาเรียกว่าปรับหน้าดินนะครับตัวนี้ครับ ตัวปรับหน้าดินครับผม ปรับแล้วก็เราก็มาดึงร่องนะครับบัดนี้ครับดึงร่องแล้วก็เข้ามาใส่ฝุ่นนะครับแล้วก็ขึ้นร่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นร่องเรียบร้อยก็ให้ คนไทยของเราเนี่ยก็มาย้ายท่อครับผมย้ายท่อสปริงเกอร์นะครับ แล้วก็ เปิดน้ำนะครับบัดนี้เปิดน้ำแล้วก็เตรียมตัวปั่นนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เปิดน้ำเช็คน้ำเลยดีนะครับแล้วก็ จะได้ ให้ผมมาปั่นต่อนะครับ น้องเลย เพราะว่าส่วนนี้เขาว่าเป็นส่วนมันแก้วนะครับผม เป็นว่านายจ้างต้องการมันแก้วสปริงเกอร์ครับตัวนี้ เพราะว่าสายลำยศทำเบิดแล้วครับ จะได้สปริงเกอร์อีกนะครับ นะครับตัวนี้ก็ ประมาณนี้จัก4รอบนะครับ5รอบนะครับผมแล้วก็ไป เก็บตรงพุ่นครับนะครับตรงพุ่นนะพี่น้องบัดนี้ หัวท้ายพุ่นนะครับแล้วนะครับแล้วเราก็มาดึงร่องนะครับบัดนี้ นะครับพี่น้อง เห็นนะครับเป็น เรื่องทุนแรงของประเทศเขานะครับผม เขาสร้างมา นำไป สวนโดยเฉพาะเลยนะครับ นะครับผม ก็ได้ปรับแล้วแล้วก็งามนะครับผมครับเลี้ยวไปตรงเปี้ยเลยนะครับเป็น ระบบ GPS เก่านะครับผม นี่นะครับพี่น้อง ใช้เป็นระบบ GPS เก่าครับเพราะว่าผมตั้งตัวนี้ก็คือตั้ง4เมตร80นะครับผม ครับตัว ปรับมันตัวปรับนี้คือ5เมตรครับ5เมตร10นะครับก็เลยลดมา ลดทดเข้ามานะครับเพราะว่ามันจะได้กินกันน้อยๆนะครับ ตั้งแค่4เมตร80นะครับผม ถ้าเราไปตั้งเป๊ะนี่มันสิเป็นร่องของมันนะครับมันสิบ่นั่นนะครับ เวลา มันกินกันนะครับแบบนี้นะแบบนี้นะครับครับถ้าเราตั้งพอดีมันสิบ่กินกันนะครับ สิบ่กินจังซี่นะครับผม เห็นบ่ครับตัวนี้นะครับ เราต้องทดออกมาครับทดเผื่อ นะครับมันจะได้กินกันให้มันได้นะครับ จะได้บ่มีเศษนะครับผม อากาศร้อนครับตอนนี้พี่น้องเอ้ยร้อนเกินพี่น้อง ร้อนโพดครับอิสราเอลตอนนี้ครับนะครับ อิสราเอลตอนนี้ร้อนนะครับผม อาจจะ42องศานะครับตอนนี้ครับ ผมลงไปเมื่อกี้นี้ขึ้นมาโอ้ยร้อนเลยครับผม นี่นะครับ เป็นด้านหน้าครับ ตัวที่แล้วนะครับคือตัวนี้นะครับตัวที่แล้วนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้คือแล้วครับตัวนี้แล้วละ ตรงนี้ยังนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับผม โอเคนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้อง กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อให้กำลังใจบ่าวสุริยา Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม